เปิดแล้ว เปิดเสียงเกม
承知した。汝、己が存在を自らに問え。
害虫が。
汝らの愛名、我が意向にかき消されたり。
無駄だ。
諦めるな。
汝らの愛名、我が意向にかき消されたり。
すぐに片付け。
私を呼び起こしてくださったのはあなたですね。
すぐに終わる。
君にできるかな。
凝固しろ。
目を凝らせ。これこそがイベリアのデストレッツァ。
悪くない戦いだった。この私ですら、胸の高鳴りを感じたほどだ。
泥沼に引きずられるような進軍速度ですけれど、気になさらないで結構よ。私は待っててあげられますから。
いいだろう。汝らが誇示せし武勇、何人も語り継ぐことかなわん。
悪くない位置取りだね。
害虫が。
汝らが誇示せし武勇、何人も語り継ぐことかなわん。
お前の攻撃を想定の通りだ。
諦めるな。
汝らの愛名、我が意向にかき消されたり。
すぐに片付なめるなよ。
私を呼び起こしてくださったのはあなたですね。
すぐに終わる。君にできるかな。この程度で止まると思うな。
目を凝らせ。これこそがイベリアのデストレッツァ。
すべては秩序にのっとるべきだ。摂理に反することなど誰にも許されない。
เปิดไมค์แล้วเปิดแล้ว ไม่ได้ยินเหรอ
ドクター、そばに寄って。
เอ๊ะ เดี๋ยวเช็คก่อนเดี๋ยว ไอ้นี่ไปยังวะ อ่า กดรอไว้เลยแล้วกัน ตีหนึ่งโลไป เฮ้ย
あの、
<laughs>
薬草師のミルラと言います。このコードネームはケルシー。
พ่วง เอาทีละโล เอ้ยใบโลเดียวมีสิบกว่าใบเลยเหรอวะ
医療オペレーターのススーロです。ドクターは各方面に精通していて。
ไอ้หูไอ้สัตว์
私初めてこんな大きな移動施設に来たんで、ちょっと興奮。
ตาย
どうも。行動予備隊エーシックスのスポットだ。
วาย อืม
こんにちは。
ตอนนะ
マ、ムースと呼んでください。
โอ้เข้าไปแล้วโอเค
我が名は白雪。姫の命により、チェン殿の補佐。
ไม่ขาวก็ม่วงแม่งตัด
バニラと申します。訓練生としてここで勉強させて。
敬礼。ボリバル国民警備隊教官ドーベルマンだ。早速だが単刀直入に行こう。
ไม่เอาสามร้อยโลนะตายนะเฮ้ยห้าดาวอ่ะไม่ใช่ดิใครวะ
あんたがドクター？あんたのことはアーミヤから聞いてる。
เยโคโคไดโยปล่อยมันไป
っていうの。絵描きをしてるよ。
あの、薬草師のミルラと言います。このコードネームはケルシ。
はいは
นี่ไง
ーい、クルーズですよ。
พูดถึงก็มาเลย
未熟。
今日からお世話になります。術師の。
ไปสุดท้ายของตัวเดียว
はじめまして、ロープって呼んで。ああ、これ、君。
เอาละ โซฟีไป โอ้ มีหลุดไหม ไอ้หลุด มีหกดาวหลุดเอาละ
私はアンブリエル、ラテラーノ出身の狙撃手。ってさ、自己。
我が名は白雪。姫の命により、チェン殿の補佐に参上した。
チェン、
เย
ドッソロスシティでの休暇から帰還した。
้เยี่ยมาโคตรเร็ว
こたびの休暇について、私は少なからぬ報告書を書かねばならない。
อ้าวไลฟ์จบแล้วดิอย่างนี้
通りがかった。
私は王室探偵のメイと申すのだ。捜査に協力してもらうのだ。え、場所が違う？そん。はじめまして、貨車のチャンネル。
ตามเลยได้ไหมโอเค ภาพไปก่อน นี้เอ่อมิซุกิ เปิดเดี๋ยวเปิดหามิซุกิ มา ไม่หลุด โอ้ มีไหม ไม่มี เอาละ
医師見習いのハイビスカスです。みんなからはハイビスって呼ばれてます。今日からドクターとロドス。
มิซุ
ミノスから参りました。祭司のパラスです。
ไอ้เคียตัวตู้ที่แล้ว
この度ロドスで一息つかせていただきます。
เออ My God แล้วห้าดาวของตู้นี้แม่งยังไม่มาสักตัว ไอ้หลุดอีกแล้วไอ้ต้องไปหกดาวมันออกบ่อย
コードネームはパインコーンです。今日からロドスで働かせ。
はじめまして、ドクターくん。私はパフューマーのラナ。
มันคือ
私がここに現れるということは、つまり事態が切迫しているということだ。
ปวดหัวเลย เอาแต่ตัวห้าดาวตู้นี้มาแล้ว เอ เอาซิ เจ๊มาทำไมวะ เดี๋ยวนะกูจะมาล่มจมกับตัวที่ไม่ limited เนี่ยนะ โอ้โห โอ้ย มันไม่ มันไม่ฟิงไม่เจอแล้วแหละนะ หาย เม็ดแดงจะหมดครับ ไม่มี มีหกดาว ไปปู เอาเป็ดเหลืองแล้ว เฮ้ย อืม อะไร ไปอยู่ท้ายๆเลย
はじめまして、貨車のチャンネルへようこそ。え？
今日からお世話になります。術師のスチュ
我が主の盟友よ、あなたにヒーラの祝福を。俺は。
はじめまして、ドクター。アリアと申し、あ、いえ、インディゴと申します。
グムっていうの。君がドクターだね。
หยิบยาดมมาดมแล้ว
ロドスのみんなと一緒にグムたちを助けてくれたこと。君が訓練場のボス？ドクターって君の名前？うーん、でも君丈夫そうに見えないぞ。
行動予備隊エーシックスの隊長オーキッドよ。
ตัวนั้นคือ
こんにちは。君がドクターだよね。私はカーネリアン。
โอ้
ホーエンローエ伯爵の護衛を。
ไอ้เหี้ยมึงจะหลุดเลทอย่างงี้มึง บอกไม่ได้ ไม่หลุด ไม่มีฮะเอ้ยไม่มีหกดาว สามสองเลย เออ ซึกิ ไม่ได้ เฮ้ย หายแล้ว อี ไอห้าดาวตัวใหม่นี่ เต็มแล้วมึงเนี่ย โอ้โห ว่ะ เฮ้ย สักทีเธอ
こんにちは。私初めてこんな大きな移動施設に来たんで、ちょっと興奮気
行動予備隊エーシックスのポプカルです。あの、エーシックスのみんな。
プリュムと申します。以前はラテラーノ護衛隊に所属しておりました。あなたの矛となり、
ครับ
翼となり。
えっと、メ、メラン。
เปิดจบแล้วจะไปอัพ
私初めてこんな大きな移動施設に来たんで、ちょっと興奮気。
ตัวเฉินตัว
いや、人を見る目があるな、ボス。世界で一番強い地下剣闘士とはあたいのことさ。
チェン、ドッソレスシティでの休暇から帰還した。
เออ
こたびの休暇について、私は少なからぬ報告書を書かねばならないが、通りがかったし。
จะดีใจหรือกูจะเสียใจดีวะเนี่ย ไอ้ซ้ำเฉยเลย เฮ้ยกี่โลแล้ววะเดี๋ยวนะ โดนไปกี่โลวะ ร้อยหกสิบแปด อ้าวกระบวนยังเข้าเกมไม่ได้เหรอ ไม่หลุดครับ ชิบหายแล้ว ตังกำลังจะหมดแล้วแล้วเนี่ย เฮ้ย
どうも、エイ。
だよ。好きなものは気楽な職場と。リピカっていうの。
มาว่ะมาว่ะ
絵描きをしてるよ。
เอาดีเถอะ
フロストリーフ。
เงินจะไม่เหลือแล้วไม่งั้น
傭兵をやっていたが、今はお前に命を預ける。メール。うーん。
ไม่งั้นต้องบัตรเครดิตแล้วนะ
ん？どうしたの？顔をそんなに赤くして。
มา
狙撃手のファイヤーウォッチだ。
อิส ไม่ใช่นี่เหมือนห้าดาว
私の復讐の
ยัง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 เดี๋ยว
はじめまして、ドクター。アリアと申し、あ、いえ、インディゴと申します。
マトイマル、ロドスに参上だ。戦いは全て我が輩に任せて。あ、
Yes
ドクター、こんにちは。
ไอ้สุด
ケルシー先生が
จบ จบเสียที
今日から僕はドクターの配下になるって言ってたよ。相変わらず。
พอกันที
アーススピリット、地質学者兼術師オペレーターとして。
พอกันทีจบแล้วกับตู้นี้ ไหนดูซิว่ามัน เราแต้มไป ก็แลกได้แต่ตัวนี้กว่า งั้นก็ปล่อยทิ้งไว้แต้มคงไม่ได้ใช้ละ มาดูผลประกอบการกันดีกว่าว่าเรา ไหนก่อน อ่า บี แว็ก อัพไปหนึ่งครับ พี่สาว อานิเลียนนะครับ ไปหนึ่งนะครับ เฉิน อันนี้ ได้ปลดล็อก ได้ของมาอัพ เดี๋ยวเฉินตัวนั้นก็เก็บไว้ก่อน เรโทสหนึ่ง อินดิโก เท่าไหร่เนี่ย potential ห้าแล้วว่ะ ด็อกเตอร์คาวซิสหลุดมาหนึ่งเลย ใช่ อ่าเนี่ย นี้ อ๋อสี่เองเหรอคือว่าตันไปเลย เอาละ ทางไปที่ห้า นี้ตัวเดียวนะครับ อารัส ได้มาหนึ่ง เยอะจริงๆ น้องชามมาเละเออชามมาเละ อินโน ครับ ไฟฟู ครับ ฟรังก้า โอเคตัวนี้ก็ตามมาหนึ่ง ทีนี้ มาดูกันว่าเราจะอัพ น่าจะถึง
人の外に人あり、天の外に天あり。
สองอยู่มั้ง ส่งป้านสองเฉินสองสกาดีแล้ว
人の外に人あり、天の外に天あり。
ไป
狙撃オペレーターとしての昇進？それもいいだろう。
แล้ว ดองไว้ครบ เมื่อกี้ได้มาเพิ่ม ทีนี้เงินจะพอหรือเปล่า
人の外に人あり、天の外に天あり。
ปัญหาคือปัญหาหลักน่าจะเป็นเรื่องเงินมากกว่า
人の外に人あり、天の外に天あり。人の外に人あり、天の外に天あり。人の外に人あり、天の外に天あり。人の外に人あり、
ที่ผายแล้ว
天の外に天あり。人の外に人あり、天の外に天あり。
ไอ้เหี้ยไม่พอแน่เลย
人の外に人あり、天の外に天あり。人の外に人あり、
เรียบร้อย ไม่พอ
天の外に天あり。人の外に人あり、天の外に天あり。人の外に人あり、天の外に天あり。
เฮ้ยได้มาเพิ่มห้าหมื่น ก็ยังไม่พออยู่ดี เดี๋ยวนะ อ่า จะทำยังไงให้มันพอวะ โอ้ ไม่มีเฉย นี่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  เป็น sniper เดี๋ยวต้องไปหา หาทางเอาเงิน โอเค ร้อยเลเวลเจ็ดแล้ว เอ่อ อาจจะมีในด่านดำหรือเปล่าวะ ไม่ก็ไม่ทันแล้วมั้ง ขึ้น นี่ เท่าไหร่เองอ่ะ เกมละท่าทาง ไม่พอว่ะ เอ๊ะ เรื่องอื่นๆ มันแลกเงินไม่ได้ปะ จำไม่ผิด มีแต่วัตถุดิบอะ ไม่มีเงินให้แลกว่ะ ตังเกลี้ยงละ ถ้าไปดูที่ฐาน เอ๊ะ เฮ้ย ปึ๊บ เพิ่มมาเป็น <laughs> ไม่ได้ช่วยอะไรกูเลย อีกสามหมื่นเอง อีก สองหมื่นหนึ่ง อ่า มันมีอะไรเพิ่มมาวะ ไม่มี ด่าน อี เอ็กซ์ ยังไม่มา อะไรมันนิววะ เฮ้ยก็ คงทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้ ผมปิดไลฟ์ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันแต่รู้สึกเฉินจะมี เออขอดูอีกนิดนึง มันขยายขนาด ในแชทได้บ่เนี่ย ต้องดูไม่ ไอ้อย่างนี้มันแปลว่ามันไม่มีป่ะ plus ห้าสิบ มี Paradox Simulation ปะ ไม่ชัวร์ ก็เดี๋ยวไว้รีวิว ทำคลิปรีวิวตัวละครไปเลยแล้วกัน ได้เห็น อี สอง ตอนนั้น โอเคก็ ปิดไลฟ์ไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ไลฟ์มาเท่าไหร่ ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว ขอบคุณทุกคนที่มารับชมกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ ตอนนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดี และฝันดีทุกคนครับ ตัวใหม่เป็นสไนใช่ตัวใหม่เป็นสไน ได้แต้มสามเอ็ดเลยเหรอวะ อ่ะไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่ บ๊ายบาย